มาเบิ่ง
พี่ออกได้ปะนี่ พี่ออกได้ปะนี่
มาเบิ่งก่อน
รถเคยออกไม่ได้
สิเป็นฉากแต่ละชิ้นครับ
หน้ารถเคยออกไม่ได้
ผู้ใดอะพี่หัน ไปบอกมันมาตี
ก่อนสิได้แต่ละฉากแต่ละแต่ละแผ่นแต่ละแผ่น ต้องตามแบบเป๊ะๆเลยครับ นี่ล่ะเบื้องหลังเรา คลิปนี้ถ่ายวันที่สิบเอ็ดกันยาครับผม คลิปนี้ถ่ายวันที่สิบเอ็ดกันยา กว่าสิออกมาฉากได้มางาม อันใดแล้วแล้วไอ้ไก่เสียวขึ้นไปติด แผนกติด แผ่นติดกากเพชรก็ติด แผนกเชื่อมโค้งก็เชื่อม นี่แหละ เพื่อจะได้ออกมาสวยงามแบบนี้ อันนี้คือ โค้งแล้วแล้วเหลือแต่ติดกากเพชร เหลือแต่ติดลวดลาย นี่เพื่อสิได้ไปใส่ลวดเพื่อสิได้ไปใส่โค้งโอ้วัดแต่ละหม้อง มาเชื่อม ยากครับ
ข่อยไปเพิ่มใส่ดีกว่าเว้ย ก่อนข่อยสิย่างให้มันกูไปตับ ผมน่ะ
ไม่รู้จะได้ช้างเลย
ไปก็ต้องจ้าง
ว่า มันเสมอหน้า อะไรก็ว่าหันดู คือกันขอว่าหันว่ายัง
จงไว้ใส่อันนั้นบ่บานี่ แถบจราจรบ่ น่าจะใส่ได้มันจะสิเป็นจริงๆใส่บ่เอาตัดสินใจเร็วๆ
นี่ล่ะ
ใส่ไหนใส่แต่ข้างบน
ที่ขอบ ที่ล่าง ที่บนกำลังที่ล่าง
ใส่ไหน
ก็ได้อย่างนอกมันสีว่าง
คลิปนี้รอดูเบื้องหลังวันที่ยี่สิบสี่
เออใส่หัวเทิงใส่อยู่แล้วล่ะแต่ว่าอ่างล่างนี่ ล่างไหน
ใส่หัวล่างนี่ใส่หัวเทิง ก็แบบมัน
หัวล่างหัวเทิงเนี่ย
เฮ็ดอยู่
มันเป็นสองเส้นคู่กันไหม
สี่ห้าหกห้าคนครับ
เข้าใจว่าให้มันเป็นสองเส้นคู่กันมันเป็นคันเป็นตัวนั้นไม่เป็นตัว
แผนก
อันนี้ใส่ยังก็ใส่กากเม็ดนั่นบ่
เดียวกัน กับเพชรสีทอง
มืออื่นก็คือเด้อตัวนี้
เอาใส่ตัวนั้นแหละ
เออ
ขอบล่าง
ใส่บ่บ่ใส่บ่ของล่าง
ขอบล่างแล้วใส่เอาใส่ขอบบน
เออ ใส่แค่สีบริจงเนาะ
ไม่ต้องจงหรอกไม่ต้องจง
ไม่ได้จง
ใส่ขอบคุณป่ะ
ห้ามจง
ขอบคุณ
ใส่ขอบคุณป่ะ
ไปยังเขา จังเบิด
โทษครับเพิ่งเวทีป่ะ
ว่าน ทุบออกกันทุบกี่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 นั่นออกกันทุบกี่นั่นออกกันอยู่นั่นเจ้าของกับแหม กี่เห็นว่าอะไรกี่ตันน่ะมันค่าอยู่ในข้างหน้านั่นน่ะ มานี่
อืม เออ ไม่ถ่ายเบื้องหลังเก็บไว้ ได้หลังยี่สิบสี่ที่ออกแล้วเอาดิเอาดิ ต้องใส่ ตัวล่างอ่ะ
คลิปนี้ถ่ายวันที่สิบเอ็ดกันยาครับ
ช่างดับ
น่าจะเป็นมือที่สี่ที่ห้าแล้วล่ะ แต่บ่ได้บ่ได้ถ่ายลืมถ่ายเก็บไว้ ลืมถ่ายช่วงแรกๆเก็บไว้ช่วงดัดเหล็กช่วงป๋าเพิ่นดัดเหล็ก
ว่าน ว่านฟังคือ
เดี๋ยว
ไม่ยังไม่ได้ทำ
เออเรามาจากปฐม
อืมโอ้เราไปเฮ็ดสลิงนี่ผสมบ่
ตอนไม่เห็นตรงที่
แบงแบงมึงเป็นอะไรแล้วบ่มือนี่แบง
เอาแม็กอย่างนี้เอาตะกร้าเอาตะกร้าลงแม็กมาเลยครับจังการ
คลิปนี้ถ่ายวันที่สิบเอ็ดกันยาครับ
ช่างดับ
น่าจะเป็นมือที่สี่ที่ห้าแล้วล่ะ แต่บ่ได้บ่ได้ถ่ายลืมถ่ายเก็บไว้ ลืมถ่ายช่วงแรกๆเก็บไว้ช่วงดัดเหล็กช่วงป๋าเพิ่นดัดเหล็ก
ว่าน ว่านฟังคือ
เดี๋ยว
ไม่ยังไม่ได้ทำ
เออเรามาจากปฐม
อืมโอ้เราไปเฮ็ดสลิงนี่ผสมบ่
ตอนไม่เห็นตรงที่
แบงแบงมึงเป็นอะไรแล้วบ่มือนี่แบง
เอาแม็กอย่างนี้เอาตะกร้าเอาตะกร้าลงแม็กมาเลยครับจังการ
ตำหน้าตำหลังอยู่ป่า
ถ้าไม่อยากให้เห็นก็ให้ตุ้ยทาสีดำไอตัวนั้นน่ะไอตัวเป็นโบกถูกอ่ะ
อืมสีดำไว้เนี่ย
ทาเป็นสีดำ
สีดำหรือทองป่ะ
ไม่ใช่ขอบที่เป็นคัดอยู่น่ะ เอาไว้คัด
อืม
ผมก็หมดสองแผ่นสมบอก อันนี้ผมเขาเขาก็หมดสองแผ่นบอก แม่นี่ดี อ้าวคือเศษหน่อยเถอะบ่ได้ทิมเลยวะตอนนี้แม่นี่ อะก็ลีไม่บ่ได้ทิมเลยวะ ว่าเป็นแนวว่าเป็นแนวบ่ได้เลยประหยัด
ปีกายนี่เสียหลายป่ะ
กูเพียเสียหลาย มันได้ทั้งบนทั้งล่างเนี่ย ได้ทั้งโตดทั้งบนทั้งล่าง
ท่านสมหมายที่ได้มาอยู่ไปซื้อของ
เอาครับนี่ อี พี สองครับผม อี พี สอง นั่นล่ะเบื้องหลัง ก็สิออกมาเต็มรูปแบบได้ครับ สวยงาม คลิปนี้ถ่ายเบื้องหลังการ ทำฉากรอปล่อยวันที่ ยี่สิบสี่ กันยา ผู้นี่ละผู้เฮ็ดเบื้องหลังฉากเฮา โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ รอเบิ่ง อี พี ต่อไป เราปล่อย ต่อกันเรื่อยๆครับ ยาวอยู่ครับเบื้องหลัง เพราะว่าเฮ็ดหลายมื้อยาวๆ เดี๋ยวให้เบิ่งกว่าก็สิออกมาสมบูรณ์แบบได้ โอเคครับผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ